The Truth เจาะลึกจริง พบกับเจาะลึกจริงครับคุณผู้ชมครับวันนี้ประเด็นที่น่าจับตามองก็คงจะหนีไม่พ้นค่ำคืนอันดื่มด่ำหวานชื่นของคุณรังสิมันต์โรมที่เพิ่งจะแต่งงานกับสาวชาวอินโดนีเซียไปหมาดๆวันนี้เราจะมาเทียบกันแบบชัดๆครับระหว่างกลุ่มแกนนำสามกีบน้ำตาตกอยู่ในคุกขณะที่ผู้หนุนหลังปลุกปั่นเด็กจัดงานแต่งสุดหรูจิบไวน์สุดสนุกเลยครับคุณผู้ชมหลังจากเมื่อค่ำคืนวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะครับนายรังสิมันต์โรม สสพรรคก้าวไกลเข้าพิธีแต่งงานกับคู่หมั้นสาวชาวอินโดนีเซีย อีวาน่า โดยภายในงานมีสสร่วมพรรคเข้าร่วมงานมากมาย นอกจากนี้ยังมีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่และนายปิยบุตรแสงกนกกุลอดีตสสพรรคอนาคตใหม่ได้ขึ้นไปกล่าวอวยพรบ่าวสาวบนเวทีส่วนทางด้านนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ได้มาร่วมงานด้วย สำหรับบรรยากาศภายในงานบ่าวสาวได้ตะโกนว่าเผด็จการจงพินาศประชาชนจงเจริญพร้อมชูสามนิ้วบนเวทีและในช่วงพิธีการที่จะมีการแลกแหวนนั้นพบว่ากล่องใส่แหวนมีกิมมิคเล็กๆเป็นตุ๊กตาเป็ดสีเหลืองอยู่ในกล่องด้วย ทั้งนี้งานแต่งของนายรังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกลเต็มไปด้วยความสนุกสนานเฮฮาโห่ร้องชูสามนิ้วกันรื่นเริงแต่ภาพอีกมุมหนึ่งที่เกิดขึ้นคือทั้งสี่แกนนำราษฎรที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำกำลังมีชีวิตที่ทรมานแต่ทั้งนายรังสิมันต์โรมธนาธรปิยบุตรและช่อพรรณิกาที่มาร่วมงานกลับไม่ได้รู้สึกรู้สาแต่อย่างใด ก่อนหน้านี้เพจ Facebook ในนามของความสงบเรียบร้อยได้โพสต์รายงานบันทึกของทนายจากการเข้าเยี่ยมสี่แกนนำม็อบคือเพนกวินพริชชิวารักษ์อานนท์นำพาหมอลำแบงค์ปฏิวัติสาหร่ายแย้มและสมยศพฤกษาเกษมสุข ขณะถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร หลังศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวโดยทาง Facebook ระบุเอาไว้ว่า สิบห้า เดือน สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรือนจำพิเศษกรุงเทพ พี่สมยศหลังจากศาลไม่อนุมัติประกันตัวถูกส่งตัวไปถึงเรือนจำห้องเจ็ดถูกขังในห้องกักกันโรคขนาด ห้าคูณสิบห้า เมตรรวมกับผู้ต้องขังคดีอื่นๆจำนวน ยี่สิบห้า คน รับผ้าห่มสามผืนใช้ปูนอนหมอนห่ม พริษน้ำหนัก เก้าสิบห้า กิโลกรัมใช้ชีวิตยากลำบากตั้งแต่เสื้อผ้าไม่มีขนาดเท่าร่างกายใช้ชีวิตยากลำบากในการนั่งกินอาบน้ำขับถ่ายเนื่องจากในห้องขังมีห้องน้ำห้องเดียว ห้องน้ำหัวโผล่ทำให้พริษทุกข์ทรมานจากการขับถ่าย อาบน้ำเครียด นอนพื้น สมยศนอนกับผ้าห่มผืนเดียว ปวดหลังมาก หัวเข่าเสื่อมยากลำบาก ทรมานกับการนั่งพื้น อานนท์ยังไม่สามารถสั่งอาหารกินเองได้ กินวันละสองมื้อ ไม่คุ้นเคยอาหารการกิน ปฏิวัติถูกคดี หนึ่งหนึ่งสอง ไม่เป็นธรรม ทำให้เศร้าร้องไห้ หวังว่าจะได้พูดเรื่องราวของเขาให้ศาลฟัง แม้ว่าจะเจอความยากลำบาก แต่มีกำลังอย่างเต็มใจอย่างเต็มที่ ที่จะต่อสู้ให้ได้มาซึ่งความยุติธรรมและสิทธิเสรีภาพอย่างถึงที่สุด อย่างไรก็ตามภายในงานแต่งงานของรังสิมันต์โรม กับเจ้าสาวได้มีการร้องแสงดาวแห่งศรัทธา ซึ่งนายปิยบุตรพูดชื่อคนอยู่ในคุกขึ้นมากลางงาน แล้วเจ้าสาวบอกว่าไม่รู้ว่าตัวเองควรเฉลิมฉลองไหมในสถานการณ์แบบนี้ ก่อนที่แม่ไผ่จะขึ้นมาร้องเพลงท่อนสักวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกันลูกรัก และยังร้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วบอกให้ดังไปถึงแอมมี่ด้วย จะเห็นได้ว่าเรื่องนี้เจ้าสาวยังมีสำนึกคิดเอ่ยถามขึ้นมา ว่าการเฉลิมฉลองงานแต่งในขณะที่นักเคลื่อนไหวแกนนำก๊วนราษฎรเกือบทั้งหมดยังต้องอยู่ในเรือนจำเป็นเรื่องที่ควรทำหรือไม่ แต่ก็คงชัดเจนแล้วว่าไม่มีใครห่วงใยแกนนำที่เหลือ ซ้ำยังปลุกระดมให้งานแต่งงานกลายสภาพเป็นบรรยากาศม็อบไปในทันที The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย